การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข การสั่งสมต้องทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆต้องอดทน ไม่อดทนมันก็ทำไม่ได้บ่อยๆ ต้องฝืน การทำความดีเนี่ย มันเหมือนเข็นครกขึ้นเขาแหละ ยิ่งสูงมันก็ยิ่งยาก ยิ่งชันมันก็ยิ่งยาก เราทำนานๆแล้วเนี่ยมันก็จะเบื่อ ความเบื่อเนี่ย มันไม่มีอะไรมาแก้มันหรอก ต้องแก้ด้วยความอดทน ทำบ่อยๆ มันจะกำจัดความเบื่อได้ นั้นบุญเป็นชื่อของความสุข เหมือนกับเรากินข้าว กินเพื่อให้มันอยู่ บางทีเรากินเพื่อความอร่อยอร่อย บางทีมันก็ให้โทษเหมือนกันเนาะ กินเยอะเกินไป แต่บุญเนี่ยมันไม่ใช่ มันเหมือนกับเรากินเพื่อจะอยู่อ่ะ มันไม่ใช่กินเพื่อความอร่อยอร่อย นั้นการสั่งสมบุญกับการกินข้าว บางทีมันก็ไม่เหมือนกัน บางทีมันก็เหมือนกันเหมือนกัน คือต้องทำบ่อยๆ ทำติดต่อ กินข้าวถ้าเราไม่กินบ่อยๆ ไม่กินติดต่อมันก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันจะต้องสืบต่อด้วยอาหารนี่ นั้นการบำเพ็ญบารมีเนี่ยมันต้องอาศัย เหมือนกับกินข้าวแหละ กินแล้วมันก็จะอิ่ม บารมีอ่ะ กว่ามันจะเต็มเนี่ยโอ้ยมันต้องใช้เวลานานเน หลายภพหลายชาติ เพราะบางทีเกิดมามันไม่ติดต่อนี่ มันไม่ได้สั่งสมติดต่อ โดยเฉพาะเราพบพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่บ่อยหรอกนะ เราพบพุทธศาสนาแล้วเรายังทำได้แค่นี้ แล้วภพภูมิที่เราไม่เคยพบพุทธศาสนาล่ะ มันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้อีกเยอะเลย เราพบพุทธศาสนา พุทธศาสนาจะสอนให้รู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี ถ้าเราไม่พบพุทธศาสนาเนี่ย ดีเราก็ไม่รู้ อะไรไม่ดีเราก็ไม่รู้ มันแยกไม่ออก อย่างบางทีบางอย่างเราไม่เคยได้ยิน ได้ยินครั้งสองครั้งเราก็แยกมันไม่ออก เราเป็นชาวพุทธ ได้ยินบ่อยๆ อะไรไม่ดี อะไรดีเราก็ได้ยินบ่อยๆ โดยเฉพาะศีลสมาธิปัญญา เราก็จะได้ยินบ่อยๆ แต่เราไม่ได้ทำบ่อยๆ ได้ยินแล้วก็ผ่านไป ได้ยินแล้วก็ผ่านไป เราไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะละมัน เหมือนกับที่อันมาบอก เอ่อต้องตั้งใจอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธ เราไม่ได้ทำบ่อยๆ ก็บอกว่ามันยาก รักษาศีลเนี่ยยาก ทำไมจะไม่ยากเพราะเราไม่เคยทำเลยอ่ะ ยิ่งถ้าลองระยะสังสารวัฏมันยาวนานอย่างเนี้ย เกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานิดเดียว บางทีเรายังไม่ได้ทำเลยแล้วมันจะไม่ยากยังไงเกิดมาเนี่ยมันโอ้ยมัน มันนานเน ถ้าเราไม่ได้ศึกษาแล้วก็ เราก็ไม่อยากจะรู้มันว่ามันเกิดบ่อยแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่เรียนรู้อย่างเนี้ยมันก็จะ วนเวียนอยู่ในวัฏฏะนี่แหละ นั้นเราพบพุทธศาสนาแล้ว เราต้องสั่งสม เนี่ยทำบ่อยๆบุญทำบ่อยๆบาปละบ่อยๆแยกสิ่งที่ไม่ไม่ดีกับสิ่งที่ดีให้มันออกจากกันเพราะจิตของเราอ่ะ มันก็เพลิดเพลินเหมือนกันเนาะ เหมือนกับอย่างกินข้าวอย่างเงี้ย บางทีมันก็อร่อยบางทีมันก็ไม่อร่อย